สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แหม่มก็จะมาทำป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมลแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ กรอบๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ น้ำมันหรือเนยก็ได้นะคะ ค่ะแล้วก็ใส่เม็ดข้าวโพดแห้งลงไปนะคะค่ะก็ใส่พอประมาณนะคะ คลุกเคล้านะคะ ให้เขาได้น้ำมันทั่วๆก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะปิดฝาหม้อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะรอให้เขาพองนะคะ ค่ะ เราก็จะรอให้เขาเนี่ยค่ะพองแล้วก็จนหมดเสียงก่อนนะคะ เราถึงเปิดนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวเขาจะกระเด็นใส่หน้าเราได้ค่ะ ค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ลงไป ใส่น้ำตาล ใส่น้ำนิดหน่อย เขาจะได้ละลายก่อน อุ้ย แล้วก็ใส่เนยนะคะ หรือว่ามาการีนก็ได้นะคะ ใส่ไปเลย อันนี้เราจะทำคาราเมลสูตรง่ายๆนะคะ และใส่แค่นี้พอ หรือใครจะใส่นมข้นหวานเพิ่ม ใส่น้ำผึ้งเพิ่มอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่นี่เราเอาสูตรแบบง่ายๆเนาะ แล้วก็ถ้าใช้เนยจืดเนี่ยต้องเพิ่มเกลือไปนะคะ ให้มีความเค็มนิดหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ ค่ะแหม่มก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ให้เขามีความเค็ม ค่ะ แล้วก็เริ่มนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ดูให้เขางวดงวดก่อนนะคะ ค่ะ แหม่มก็เอาประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนที่ชอบแบบว่าออกขมๆนิดนึง ก็เคี่ยวให้เขาออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แต่แหม่มเอาประมาณนี้ ถ้าเพื่อนที่ทำน้อย ก็เอาป๊อปคอร์นเนี่ยนะคะ ไปคลุกๆๆในนี้ได้เลย แต่ว่าแหม่มทำเยอะ เดี๋ยวจะมาคลุกในถาดนะคะค่ะ ก็เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลย ถ้าสำหรับเพื่อนที่อยากให้เขาแบบกรอบนานๆนะคะ ต้องเอาไปอบนะคะ ต้องเอาไปอบเพิ่ม แต่ถ้าเพื่อนที่ไม่มีเตาอบก็ ทำทีละน้อยๆอะค่ะ ทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ทานเลยนะ มันก็ ไม่ต้องไปอบไปอะไร เราก็ทำน้อยๆเอา ทำ ทำแค่พอดีกินนะคะ แต่ถ้าใครมีเตาอบก็ เอาไปอบเลย จะใส่ถั่ว ใส่ถั่วเพิ่มก็ได้นะคะ นี่เราก็คลุกไป เพราะว่าถ้าเราเอาไปอบนะ เขาก็จะ คลุกแบบเคลือบอะค่ะ เคลือบทั่วดีเลยแล้วก็สวย อืม แบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะเข้าเตาอบนะคะ สิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ ร้อยองศานะคะ จะ แล้วก็เอาออกมาคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ ค่ะ สี่ครั้ง ก็เป็นหนึ่งชั่วโมงพอดีนะคะ เขาถึงจะกรอบ ค่ะ ก็ อบเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะกรอบๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ พักไว้ให้เย็น พอเย็นเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ กล่องพลาสติกปิดฝาให้แน่นไม่ให้ลมเข้า นะคะ เขาก็จะได้กรอบนานๆค่ะ ลองไปทำดูนะ ถ้าใครไม่มีเตาอบก็อย่างที่บอกอะ ทำน้อยๆแล้วก็กินเลยนะคะ ใช้แค่กระทะใบเดียวก็ทำได้ ค่ะ เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ